กลางคืนโคตรเหงาอยากจะหาคนปลอบใจ แล้วมันจะมีบ้างไหมและใครสักคนคอยห่วงใยถ้าหากเป็นเธอก็ดีความสุขของฉันสักทีให้แต่หัวใจดวงนี้ให้ดีที่สุดในจำไว้ กลางคืนโคตรเหงาอยากจะหาคนปลอบใจ แล้วมันจะมีบ้างไหมและใครสักคนคอยห่วงใย เธอมันชื่ออะไร ฉันจะโอนถึงหน้าตาของฉันเหมือนกับโจร เบอร์เธอเบอร์อะไร ฉันจะโทร อย่าทำให้ฉันเหงาเหงา alone ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจอ้ายนี่นะสิพาไปกินแกงหน่อไม้ สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และอ้ายก็สัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะ เธอบอกเธอเป็นสก๊อยเธอเลยต้องชอบเด็กแรป เธอฟังแต่เพลงแดนแต่เธอไม่ค่อยฟังเพลงแท็บถึงกับหน้าหงอยมันโดนต่อยด้วยหมัดยับ จะไม่มีเวลาที่มาแวนก่อนแป๊บ มีใจไม่อยากจะแซดเพราะนี่มัน Happy New Year เธอจนตัวสแวดร้อนแรงจะยิ่งกว่านิวเคลียร์เลยอยากให้เธอมาเฝ้า และเข้ามาเป็นเด็กนิวเฮียไม่มีความโศกความเศร้า เพราะเอาไปเดากับนิวเมีย อยากจะเข้าไปจีบเธอใครก็อยาก เธอมันอยากเฉยแต่มันหลุด กับปากนิดจมูกหน่อย โอ้ยมันกินใจช่วยน่ารักเบาๆหน่อย โอ้ยจะเกินไปสตาร์บัควันละหน่อย เดี๋ยวผมพาไปไปน่ารักไกลๆหน่อย โอ้ยจะบ้าตายก็ใจมันชอบ ทำยังไงก็ชอบ มองอีกสักกี่รอบในใจก็มีแต่คุณทุกรอบ ให้บอกทุกวันยังไหวแล้วคุณจะฟังฉันไหม ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีแต่คุณไม่ต้องสงสัย ก่อนนอนคืนนี้ช่วยส่งข้อความ ห่างเพียงนิดใจอย่าวู่วาม ห่างเพียงแป๊บมันไม่ได้นาน เธอรู้ว่าเธอสำคัญแค่ไหน ไม่ใช่แบบนั้น พี่ไม่ใช่คนแบบนั้นนะ เรื่องจริงไม่ใช่ในฝันครับแค่ฟังไม่อีกสักครั้งนะเกิดได้แค่ขาดจะหวังชะได้เธอต้องอยู่ด้วยกันครับรักเราไม่มีแปรผัน มีเธอต้องต้องมีฉัน Sorry นะน้อง พี่คนเดียวไม่มีเงินมีทอง มีแค่ใจไม่จับให้จอง เธอคนสวยนุ่มหันไม่มอง มันก็มีแค่น้อง ใจของพี่ไม่มีหนึ่งมีสอง มีแต่เธอมาเข้ามาลอง